ได้เกลี้ยงได้ดีก็เราก็จะได้กำไรในตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนที่เหล็กถูกนะคะ เพื่อนๆต้องซื้อให้ถูกกว่านี้นะคะ เนาะเพื่อนๆต้องซื้อให้ถูกกว่านี้ เพราะไม่งั้นจะไม่ได้กำไรนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแกะเครื่องรถมอไซค์นะคะ อันนี้เป็นตอนที่สอง คลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ ที่เราแกะแยกชิ้นส่วนแล้วก็แกะกระดุมล้อไปแล้วนะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาแกะเครื่องนะคะ อันนี้เป็นเครื่องรถของซูซูกิคันเมื่อวานที่เราแกะนะคะ เราจะพามาดูวิธีการแกะเครื่องแยกแยกเครื่องเนาะเอาอลูมิเนียมกับเหล็กออกจากกันเพื่อที่เราจะไปขายเป็นเศษอลูมิเนียมก็จะแพงกว่าเศษเหล็กนะคะ
น้ำมันมาคน
อันดับแรกอาหลีก็จะแกะเอาน้ำมันเครื่องออกก่อนนะคะ เพราะในเครื่องรถก็จะมีน้ำมันเครื่อง เราก็จะแกะเอาน้ำมันเครื่องออกก่อนตรงนี้นะคะ ใช้แม่กุญแจ อันนี้แม่กุญแจเบอร์อะไรพี่
สิบสี่
ใช้แม่กุญแจเบอร์สิบสี่แล้วแต่เครื่องนะ
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วก็เทน้ำมันเครื่องออกก่อนนะคะ อันนี้อาลีก็จะแกะคาบิวก่อนออกก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำมันเครื่อง คาบิวนี้ถ้ายังดีอยู่เพื่อนๆเอาไปขายมือสองได้นะคะ มือสองก็ประมาณร้อยห้าสิบนะพี่นะ
สี่ห้าร้อยเฮ้ยกล้องแต่
ถ้าเป็นของแท้อาลีบอกสี่ห้าร้อยนะคะ ถ้าเราขายง่ายๆก็ร้อยกว่าบาทนะขายกันเอง
อืม นั่น
ส่วนมากคนมาซื้อก็ร้อยเดียวเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆแกะ ถ้าเขาเสียแล้วเราแกะเอาไปขายนี่ก็ ต้องขายเป็นราคาตะกั่วนะคะ ค่อนข้างจะถูกนะคะ ตะกั่วตอนนี้ก็โลสิบบาทสิบสิบห้าบาทนะพี่นะ เป็นตะกั่วติดเหล็กนะคะ เพราะเขาจะแกะ แกะเหล็กออกยากนะ เหล็กเขาจะเยอะ แล้วเขาจะขายเป็นตะกั่วติดเหล็ก เนี่ยค่ะ คาบิวเขานะคะ อันนี้ก็จะแกะเอาคาบิวออกก่อน ถ้าขายเป็นตะกั่วรีไซเคิลนี่ก็ได้ไม่ใช่กี่บาทนะคะ แต่ถ้าไปขายเป็นมือสองถ้าดีๆก็ได้เป็นร้อยเนาะ
น้ำมันแห้งแล้วนะคะ ต้องเอาให้แห้งนะ ไม่งั้นจะสกปรก
มันเลยเร็ว
อันดับแรกอาลีก็จะขัน อันนี้ก็เป็น เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อนๆก็ดูอาลีทำไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวเหมือนเดิม ดิฉันก็ไม่ค่อยจะรู้มากเราก็จะอาศัยถามอาลีเอา แล้วก็ดูเอานะคะหลังจากนี้น้องก็จะไม่แรงแล้วน้องจะปล่อยให้ แบบ speed ความเร็วนะ ทำแบบ speed ความเร็วเอาคลิปนี้
ๆจะทุบเอาก่อน
แกะเสื้อสูบออกนะคะ อันนี้เขาเรียกเสื้อสูบป่ะพี่ ตรงนี้อ่ะ
อืม
ตรงนี้เรียกเสื้อสูบ ตรงนี้
อืม
ตรงนี้เรียกเรียกว่าเสื้อสูบ เรียกว่าเสื้อสูบเพราะว่าเขาไม่ได้ เขาเป็นคนละชิ้นกับเครื่องใช่ไหม
อืมตอนนี้ก็ทุบอยู่
ท่อนที่ลูกสูบอยู่เขาเรียกลูกสูบนะ เสื้อสูบ ลูกสูบ วันนี้ฝนก็ตกนะคะเนี่ย
แค่ตอนนี้นะ อยากให้น้องมัน
เนี่ยถ้าเพื่อนๆจะแยกชิ้นส่วนขาย ก็ต้องแกะให้เกลี้ยงให้ละเอียดนะพี่นะ ถ้าเราไปขายแบบนี้ยกทั้งเครื่องแบบนี้เขาก็ซื้อเป็นเศษเหล็กนะคะเพื่อนๆ ได้ไม่กี่บาทนะคะ ถ้าเรามาแกะเอาอลูมิเนียมเอาอะไรเนี่ยเราก็จะได้เหลือในตรงนี้นะคะ
จะมาเป็นไม่ได้เลย
จริงๆซื้อมาแพงไม่ได้อะไรเลยนะคะอาลีบอก อันนี้คือเสื้อสูบนะคะ แกะออกมา
มาเนี่ยเสื้อ
อ๋อ อันนี้คือเสื้อ
อืม
อันนี้คือเสื้อสูบ อันนี้คือ อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวอะไรไม่ใช่ลูก กว่ากว่ากว่าทุบ
เสื้อสูบ ฝาสูบ
อืม เนี่ยแต่ต้องแก้เอาเล็กอันนี้วะ
เราไม่ใช่ช่างนะคะเราคือกลุ่มคนรีไซเคิลนะคะเราก็จะ
นี่เนี่ยแต่ต้องเอาเล็กอันนี้ออกไหมของนี้
แต่ถ้าแต่อันนี้เขาเป็นอลูมิเนียมไงคะเพื่อนๆเขาเป็นอลูมิเนียมแต่เขาจะมีเหล็กติดอยู่ข้างในด้วยนะคะ
ก็จะ
เราก็ต้องไปแกะเอาเหล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกให้หมดนะคะพอเวลาขายรีไซเคิลเขาก็จะเอาแม่เหล็กเขาจะเอาแม่เหล็กมาทาบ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 แบบติด
มันดู
ดูนะคะถ้าติดเหล็กนี่เขาขายเป็นเหล็กเลยนะคะ เวลาขายรีไซเคิลนี่ต้องละเอียดนะคะ
ติด ติดนิดๆไม่เบื่อ
ถ้าติดนิดๆไม่เป็นไรนะคะต้องเอาออกให้เขาถ้าเขาดูดแล้วติดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหล็กนะคะเนี่ยนี่เป็นเหล็กก็ต้องแกะออก ถ้าเขาดูดติดเขาก็จะไม่ให้เรานะคะเขาจะให้เป็น
ให้ก่อนทีนี้
เหล็กเป็นอลูมิเนียมติดเหล็กอะไรแบบนั้น ก็จะราคาถูกครึ่งกับครึ่งเลยนะคะแต่ถ้าเราไปขายแบบนี้เรา แกะให้ละเอียดเราก็จะได้ราคาเต็มนะคะห้าสิบถึงหกสิบบาทนะโลนึง กว่าจะได้เพื่อนๆดูสิ รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ได้หกเจ็ดร้อยแต่กว่าจะได้หกเจ็ดร้อยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้
เสื้อลูก
นี่เขาเรียกว่าเสื้อสูบนะคะ เรียกว่าเสื้อ
เดี๋ยวตอนนี้เอา
เสื้อสูบเราก็ต้องแกะเหล็กออกเหมือนกันนะพี่นะ
อืมต้องต้องตัดเอาเล็กนี้ออกเดี๋ยวแกดู
ต้องตัดเอาเหล็กนี้ออกนะคะ เอากองไว้ก่อน แกะแยกชิ้นส่วนเขาออกมาก่อน อันนี้แยกชิ้นส่วนเครื่องนะคะเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ ถ้าเราขันน็อตออกเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวมันก็หลุดเองอะพี่นะ สำคัญคือหาน็อตให้เจอแล้วก็ ขันออกทุกตัว เราไม่ใช่ช่างนะคะใส่กลับคืนไม่ได้แล้ว <laughs> อะไรหัวเราะ <laughs> เราเป็นกลุ่มทำลายนะคะกลุ่มทำลายนี่คือว่าใส่ใส่กลับให้เหมือนเดิมไม่ได้นะคะ เรามี <laughs> เรามีความรู้แค่เรื่องทำลายนะ เราก็จะไม่ปานีนะคะเราก็จะ ทุบๆอย่างเดียวเลย เนี่ยเขามีน็อตอยู่เราก็ขันออกให้หมดเลย อันนี้ก็เป็นพลาสติกเป็นขยะนะคะอันนี้ติดน้ำมันเครื่องแบบนี้ก็เป็นขยะ
นี่เครื่องค่อนข้างจะไม่แก้ไอแล้วเนี่ย
เครื่องนี้ค่อนข้างจะใหม่นะคะ ตัวเครื่องเขาค่อนข้างจะใหม่นะเขาจะแกะง่ายหน่อยเพราะว่า น็อตเขาก็
อย่างดีนะ
น็อตยังดีอะค่ะเพราะถ้าน็อตยังดีก็ยังขันได้ง่ายถ้าน็อตแบบเก่าเสียแล้วก็ขันยากนะคะ แกะน็อตออกทุกตัวเลยค่ะ
เอา
ได้ออกมาแล้วค่ะชิ้นหนึ่ง อันนี้มีเหล็กไหม
นี่
มีเหล็ก
นี่นี่นึงเดี๋ยวไปออก
มีเหล็กตรงนี้ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มาทุบออก เนี่ยค่ะ ก็เป็นอลูมิเนียม
แล้วก็เป็นแนว
เครื่องรถค่อนข้างใหม่เลยนะพี่นะ แต่เขาซ่อมราคาซ่อมอยู่ที่สามพัน สามพันกว่ากับสี่พันนะคะ เขาก็เลยไม่ซ่อมนะคะ
ต้องสั่งรับกันอะไรตรงนี้อย่างอื่นต้องอื่นอีกน่าลำเก่าแล้ว
เฉพาะเครื่องสามพันและอย่างอื่นอีก เจ้าของเขาก็เลยไม่ซ่อมนะคะ อืมกระเด็นไปแล้วค่ะ
เกียร์
บันได
กันเกียร์
อ๋อเขาเรียกคันเกียร์ บันได <laughs> ทำตาอยู่ <laughs> เนี่ยการการแกะนี่สำคัญที่ขันน็อตเนี่ยนะพี่นะ ขันน็อตออกให้หมดก็ทุบๆนิดหน่อย
จะมีบล็อกได้เร็ว
ถ้าใครที่มีบล็อกแบบมืออาชีพนะ ฟิวฟิวฟิวทีเดียวก็หลุดออกหมดแล้วค่ะ แต่อันนี้เรามือ เราก็ทำมานานแล้วแหละ แต่เราไม่มีเครื่องมือ <laughs> เครื่องมือค่อนข้างแพงนะพี่นะ
อืม
เครื่องมือแบบที่ทันสมัยค่อนข้างแพงนะคะ
อืม
แกะชุดคลัตช์เหรอพี่ อันนี้เป็นชุดคลัตช์นะคะ คลัตช์ การแกะเครื่องนี่ไม่ใช่ง่ายเลยครับต้องนานแล้วเนี่ย แกะให้เกลี้ยงให้เสร็จทุกอย่างนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกันนะคะ ดิฉันก็จะตัดตัดตัดคลิปไปนิดๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ติดทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าก็จะมี แกะอลูมิเนียมฉากนะ นี่ค่ะ คลิปหน้าก็จะมีอันนี้นะคะ เราจะแกะเอาอลูมิเนียมนี่เขามีเหล็กอยู่ข้างในตรงนี้นะคะมาดูวิธีการแกะแกะเอาอลูมิเนียมฉากเพราะอลูมิเนียมเขาก็มีราคาแพงนะเพื่อนๆถ้าติดเหล็กไปแบบนี้เขาจะซื้อเป็นเหล็กนะคะ เราต้องแกะอลูมิเนียมเราต้องแกะเอาเหล็กออกให้หมด ทองแดงพัดลมนั้นแกะแล้วใช่ไหมพี่ นั้นทองแดงนั้นเคยแกะแล้วใช่ไหม
อืม
กล้องมองไม่เห็นเลยพี่หัน พี่นั่งฝั่งนี้
มันจะตัด เราเราไม่มีแจ กัน
เราไม่มีกุญแจขันเราก็ใช้สกัดสกัดนะคะ ก็ได้เป็นเหล็ก
เรียน
นี่เป็นเหล็กนี่เป็นอลูมิเนียม ฝั่งนู้นเป็นอลูมิเนียมนะคะฝั่งนี้เป็นเหล็ก เพื่อนๆก็ต้องดู
อืม
เพื่อนๆดูเป็นหรือเปล่าคะว่าไหนเป็นอลูมิเนียมอันไหนเป็นเหล็ก ถ้าดูไม่เป็นนะคะให้ใช้แม่เหล็กนะคะ มาดูดดูนะคะ
อันนี้ก็เป็นเนียม
ถ้าเป็นอลูมิเนียมเขาจะ
เนียมติดแหละนี่นี่เนียมติดกับแล็กนะ
จะไม่ติด เขาจะไม่ติดเหล็กเขาจะไม่ติดแม่เหล็กที่เรามาดูดนะคะแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียม เขาจะไม่ติดเนาะถ้าเป็นเหล็กเขาก็จะดูดติดเนี่ยค่ะวิธีการดูง่ายๆ แต่ถ้าไม่มีแม่เหล็กก็เพื่อนๆสังเกตได้คือถ้าเป็นเหล็กอะทุบไม่แตก นอกจากเหล็กหล่อ ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็ทุบแตกนะคะ ขันน็อตทุกตัวแยกออกมาให้หมดเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เนี่ยการแกะเครื่องจะกว่าจะได้อลูมิเนียมนะคะต้องแกะให้ละเอียดเพราะน็อตเขาค่อนข้างเยอะหลายตัวนะเพื่อนๆ มองไม่เห็นหรอกมืดต้องหันไปฝั่งนู้นแดดส่องอันนี้ย้อนแสง เนี่ยอยู่แบบนี้นะคะ อาลีทำแบบนี้เพื่อที่จะเอาเหล็กออกนะคะ
ตัวนี้ทำกัน
อะไร
ตัวไหนก็ต้องมีใจตัวนี้ไว้ตอกใจสำหรับตอกเครื่อง
อาลีบอกว่าการแกะเครื่องสำคัญต้องมีนี่นะคะต้องมีกุญแจตัวนี้นะคะถึงจะแกะเครื่อง รถได้เนาะรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีตัวนี้นะคะ
ถ้าไม่มีกระจายใกล้ควง
ถ้าไม่มีก็ใช้ไขควงแต่อันนี้ก็จะง่ายลงมานิดนึงเนาะ
ใกล้ควงก็ติดติดตี
สำหรับคนที่เขาไม่มี
อันนี้สำหรับแกะโดยเฉพาะ
แล้วก็มีอันนี้นะคะสำหรับแกะโดยเฉพาะเพราะว่า เราไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะคะ ไอตัวนี้ค่ะตัวกลมๆใหญ่ๆเนี่ยสำคัญค่ะ
อันนี้แพง ตัวนี้ตัวเดียวแปดร้อย
อันนี้อาลีบอกว่าอาลีตัวเดียวนี่แปดร้อยนะคะอาลีซื้อมาในราคาแปดร้อยบาทนะคะค่อนข้างแพงนะคะถ้าจะแกะเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีตัวนี้ค่ะสำคัญที่หนึ่งนะคะ
เครื่องนี้มันไม่ค่อยมีน็อตข้างในนี่น็อต น็อตแบบวัววัววัวแจ็คนั่นมันไม่ค่อยมี
อาลี
รุ่นเก่าๆตัวนั้นจะมี มีมา
อาลีบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมีหัวแจ็คหรอพี่
ไอ้วัวนี่วัว วัวน็อตที่เป็นแจ็คเป็นเป็นที่แจ็คอะ วัวน็อตที่เป็นที่แจ็ค
หัวรถรถที่เป็นสี่แฉกไม่ค่อยมีนะ
อืมเรื่องมันนั่น ต้องใช้แจตอกไป
อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ต้องใช้กุญแจตอกทั้งนั้นเลยนะคะคุณลูกกุญแจแบบนี้ต้อง
น็อต
น็อตแบบนี้ต้องใช้ต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะพี่นะ
อืมใช้แจตอก
ต้องใช้กุญแจตัวนี้ตอกนะคะ
มันออกยาก
นะคะ ต้องใช้กุญแจตัวนี้ไม่งั้นมันออกยาก น็อตนี่เป็นร้อยตัวได้ไหม <laughs> น็อตเยอะมากเลยมอไซค์คันหนึ่งเนี่ย เนี่ย ที่เป็นเหล็กเป็นน็อตตัวเล็กๆเล็กๆนี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยที่เป็นน็อตเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยที่เป็นน็อตแบบนี้ เอาออกให้หมดนะคะ ถึงจะแกะออก เนี่ยอาลีเอาออกไปหลายตัวแล้วนะคะเนี่ยตามรูแบบนี้เป็นน็อตทั้งนั้นเลยนะคะที่เป็นรูอาลีเอาแกะออกไปแล้วนะคะ เนี่ยน็อตจะเยอะมาก น็อตบางตัวก็แกะยากนะคะ
กัด อ่าพอดีเลย แบบนี้
เนี่ยเขาเรียกผ่าเครื่องใช่ไหม ถ้าเป็นช่างนี่ทุบแบบนี้ไม่ได้นะ นี่ถ้าเสร็จเสร็จเหล็กไม่เป็นไรค่ะถ้าเป็นช่างห้ามทุบเลยค่ะ ช่างก็ไม่มาทุบแบบเรานะคะ อันนี้คือ
เล็กเลย
นี่คือของเก่ารีไซเคิล ทุบไปก็ไม่เป็นไรค่ะให้มันแตกไปเลยค่ะ นี่หลุดออกมาแล้วค่ะไอตัวการยึดติดระหว่างสองฝั่งนี้
โอ้รุดนะ ถ้าเป็นจังตีไม่ได้นะ ฟองรอง
ในที่สุดก็ออกแล้วนะคะ นี่ค่ะแยกชิ้นส่วน เครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะคะอันนี้เป็นแยกชิ้นส่วนเครื่องนะคะไม่ใช่แยกชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์นี่เป็นแยกชิ้นส่วนเครื่องเสร็จเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก็มาเล็มแกะน็อตเล็กๆๆๆๆที่ติดอยู่ตามอลูมิเนียมออกนะคะ อันนี้คือแยกเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นเหล็ก นั่นเป็นเหล็กนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือก็แกะเหล็กเล็กๆออกให้หมดนะคะ ถึงจะขายเป็นอลูมิเนียมได้ นี่ค่ะเหล็กก็กระเด็นออกไปแบบนั้นนะคะ
นี่พวกนี้ต้องออกหมด
เนี่ยค่ะอาลีบอกว่าที่ที่เป็นน็อตแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นที่อยู่ข้างในแบบนี้
อันนี้ก็เล็กต้องออกกัน
ต้องเอาออกอันนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยรอบรอบตรงเนี้ยก็เป็นเหล็กนะคะเนี่ย ต้องเอาออกให้หมดนะคะถึงจะขายอลูมิเนียมได้แบบนี้
เล็กนี่กัน
เนี่ยค่ะเนี่ยแยกเสร็จแล้วก็เอาเหล็กออกนะคะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยค่ะหลังจากแยกเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะเหล็กนะคะเหล็กที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ ออกให้หมดนะคะถึงจะขายอลูมิเนียมได้อันนี้ก็จะแกะ
โอเคอันนี้ก็
เห็นน็อตตรงไหนที่เป็นเหล็กๆเพื่อนๆก็ทุบออกให้หมดเลยนะคะ นะอันนี้ก็จะทุบแบบนั้นนะให้เขางอ ให้เขาบิดได้ใช่ไหมพี่ให้เขาหมุนได้ใช่ไหมให้เขาหมุนได้นะคะ เนี่ยค่ะพอเราเราทุบให้เขาหลวมๆแล้วก็หมุนได้เลยนะคะแบบนี้ นะคะวิธีการเอาเหล็กออกจาก เครื่องที่เราแยกชิ้นส่วนเรียบร้อยนี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทุบให้เขา ทุบให้เขาอ่อนตัวนิดนึงนะ
โอ้
ทุบให้เขางอแล้วก็อ่อนตัวแล้วก็หมุนแบบนี้เลยค่ะ
นี่
นี่หลุดออกแล้วค่ะ
หมดเลยตรงนี้
หลังจากนั้นก็แกะเหล็กทุกชิ้นออกเลยนะคะก็จะได้เป็นอลูมิเนียม
ตรงนี้เตียงมา นี่เราไม่ ตีแตกก็ได้แต่
เหล็กบางชิ้นนะคะแกะไม่ได้ก็ต้องใช้ลูกหมูนะคะหรือว่าตีให้แตกเลยก็ได้นะคะเพราะเขาเป็นเหล็กหล่อใช่ไหมพี่
มันมัน เนียมเนียม จะมีเนียมมันบางตรงนี้
ไม่ตรงนั้นเป็นเหล็กอะที่พี่จะเอาออก
ไม้โลเร็วอันนี้มันแตก
แกะให้มันอลูมิเนียมแตกแล้วก็เหล็กก็จะหลุดออก
นั่นแหละเด็ดออกมา
นะคะกระเด็นมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องแกะออกนะคะ
แก้วจริง
เป็นเหล็ก
นี่วิธีแกะ
เนี่ยวิธีแกะของอาลีนะคะแกะเหล็กออก วิธีใครวิธีมันนะคะสูตรใครสูตรมันอันนี้ ใครจะทำตามก็ได้นะคะ ใคร ไม่ทำตามก็ไม่ว่ากันนะ สูตรใครสูตรมันนะ นี่แกะเรียบร้อยแล้วค่ะเหล็กของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ยังจ้องตัวแล้ว
แกะเหล็กออกจากเครื่อง เดี๋ยวต่อไปอาลีก็จะไปแกะ โชคนะคะ แกะโชค แกะโชคเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการ แกะแยกชิ้นส่วนรถมอไซค์ของเราทั้งหมดมีสองตอนนะคะตอนที่หนึ่งคือแยกชิ้นส่วนแล้วก็ แกะกระดุมล้อเอาอลูมิเนียมตอนที่สองคือ แกะเครื่องเอาเหล็กออก เอาอลูมิเนียมในเครื่องแล้วก็แกะโชคนะคะ นี่ค่ะอันไหนแกะไม่ออกก็ต้องทุบเลยนะคะทุบให้แตกเลย อันนี้ก็จะทุบแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปขายเศษเหล็กนะคะติดไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆถ้าเขาเอาแม่เหล็กดูดแล้วก็ติดเขาก็ไม่ให้นะคะถ้าแบบมีนิดหลงมาจริงๆตัวหนึ่งแบบนี้เขาก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่า เราแกะให้ละเอียดดีกว่า
ถ้าเราแก้ได้เราแก้ไม่ไม่ออกจริงๆต้อง
ถ้ามันจำเป็นแกะไม่ออกจริงๆก็ติดไปสักตัวก็ไม่ว่าอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้คืออลูมิเนียมทั้งแท่งแล้วนะคะคือเสร็จแล้วไม่มีเหล็กติดแล้วนะคะคือแบบนี้ขายได้เป็นอลูมิเนียมเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปอลีก็จะแกะโชคให้ดูนะคะ
เนี่ย
โชคของเรา วิธีการแกะโชคนะคะ
แล้วมันแก้ได้ตรงนี้แต่เรา แก้ต้องมันจนแก้อกเหลี่ยม แต่มัน
อาลีบอกว่าความเป็นจริงแล้วเขาแกะได้นะคะคือเขามีกุญแจหกเหลี่ยมแต่ของอาลีไม่มีใช่ไหมคะ
คือมีแต่มันมันมันบางทีมันขึ้นนิ่มแกอยาก
อาลีบอกว่ากุญแจหกเหลี่ยมอาลีก็มีนะคะแต่ว่าบางทีขึ้นสนิมแล้วก็แกะยากนะคะอาลีก็จะใช้วิธีของอาลีนะคะของอาลีอาลีไม่ใช้กุญแจนะคะอาลีใช้ลูกหมูตัดเลยค่ะ ง่ายดีค่ะแต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะการใช้ลูกหมูนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องใส่แว่นตาด้วยนะคะ นี่ค่ะแกะให้หัวเขาหลุดออกแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ตอก เอาเหล็กข้างในออกนะคะเพราะข้างในเขาเป็นเหล็กเราจะเอาแต่อลูมิเนียมไปขายนะคะ
ติดเลย ตัดยังไง เออ เอาใหม่ไป
กว่าจะได้ หกเจ็ดร้อยนี่ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะนี่ค่ะเหล็กก็หลุดออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เหล็กก็หลุดออกมาแล้ว อาลีก็จะ
เอาลูกยางนี่ออก
เอาลูกยางออกนะคะเอาลูกยางที่สวมอยู่ออก
แข็งนะข้างในไม่ใช่
แต่บางทีเขาแข็งอาลีก็ต้องใช้ แดดค่อนข้างจะร้อนนะคะก็เลยเอา เอ่อร่มมาตั้งก็จะมืดๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะตัดแบบนั้นนะคะเพื่อจะเขี่ยเอาลูกยางออกใช่ไหมพี่ มีลูกยางติดอยู่ขอดูหน่อย
อืม
มองไม่เห็นเลย
อืมอืมเอาเลย
อ่าออกไปแล้วนะคะลูกยางนะคะ
อืมเอาเลย
เนี่ยค่ะ ไหนขอดูลูกยางก็จะมีลูกยางเนี่ยนะคะพี่เพื่อนๆมีชิ้นลูกยางเล็กๆอยู่ เนี่ยชิ้นลูกยางติดอยู่ข้างในนะคะต้องแกะออกด้วยนะคะพอแกะออกเสร็จนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่คืออลูมิเนียมทั้งแท่งแล้วนะคะคือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการแกะโชคของเราก็เสร็จเรียบร้อย
นี่ค่ะเพื่อนๆอาลีก็ได้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโชค เป็น เขาเรียกลูกสูบนะพี่นะเนี่ยค่ะเป็นเครื่องแกะออกมาเป็นอลูมิเนียมล้วนๆแบบไม่มีเหล็กติดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แกะเกลี้ยงแล้วนะคะ คือบางทีบางอย่างลูกค้าเอ่อเพื่อนๆก็ไม่ได้ดูนะคะไม่ได้ดูว่าอาลีแกะยังไงนะคะ แต่เราก็จะบอกเพื่อนๆคร่าวๆคือตรงไหนที่มีเหล็กเอาแม่เหล็กดูดแล้วติดนะคะเพื่อนๆต้องแกะออกนะคะแกะให้เกลี้ยงนะคะถึงจะได้เป็นอลูมิเนียมนะ บางร้านเขาไม่ไม่เคร่งไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ร้านที่เราไปส่งนะคะค่อนข้างจะละเอียดนะคะนี่ค่ะเราต้องแกะออกแบบนี้เนาะวิธีการเอาออกจากโชคนี่เราก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะว่าทำยังไงเนาะเนี่ยของอาลีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเรามาชั่งให้เพื่อนๆดูนะคะอลูมิเนียมทั้งหมดได้สิบโลนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยสิบโล สิบโลถ้าแกะจริงๆได้ประมาณสิบสองโลนะคะ อ่าเพราะว่า จะมี เนี่ยนะคะ จะมี ล้อรถนะคะ ที่อาลีไม่ได้แกะนะคะความจริงมีสองกระดุมใช่ไหมเพื่อนๆแต่อาลีไม่แกะอาลีไว้ขายมือสอง นะถ้าแกะเกลี้ยงดีๆจริงๆก็ประมาณสิบสอง สิบสองโลนะคะแต่ที่อาลีไม่แกะเพราะว่าอาลีไว้ขายมือสอง แต่เราจะมาสรุปให้เพื่อนๆดูก็คือรถเครื่องคันหนึ่งนะคะ รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอันนี้พูดถึงคันที่ที่เราแกะนะคะเพราะว่ารถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันเนาะคันที่เราแกะเนี่ย เราซื้อมาเก้าร้อย แต่ตามจริงแล้วน่ะถ้าเป็นรถที่เก่านะคะรุ่นเดียวกันแต่รถที่เก่าที่คิดว่าเอาอะไรไม่ได้แน่นอนอ่ะเพื่อนๆจะซื้อเก้าร้อยไม่ได้นะคะต้องซื้อต่ำลงมาเพราะรถเขาเก่า แล้วมองดูแล้วอะไรอะไรเอาไม่ได้นะคะแต่ของอาลีคืออาลีเอาได้หลายอย่างนะคะก็คือล้อรถ โชคที่เราให้ราคาเขาเก้าร้อยที่แพงเพราะว่าเราเอาอะไรแล้ว เอาโชคได้นะคะ โชคก็ไปขายอันละร้อยได้เนาะ แล้วก็ล้อรถก็ขายได้เพราะว่าล้อรถเขายังดีอยู่แต่เราแค่แกะอลูมิเนียมแล้วก็โครงเหล็กนะคะไปขายสรุปคลิปนี้ก็รถเครื่องคันหนึ่งซื้อมาเก้าร้อยนะคะ เก้าร้อย อ่ะเฉพาะโครงกับล้อแล้วก็โชคที่เราไปขายเนี่ย เป็นทุนนะคะ เป็นทุนนะ ในเก้าร้อยนี่คือทุน ทุนเก้าร้อยส่วนกำไรนะคะ เราจะได้ในนี้ค่ะ ในอลูมิเนียมนะคะ ถ้าเราไม่แกะนี่เราจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ เราได้กำไรในนี้ค่ะ อลูมิเนียมสิบโลสิบโล เราไปขายโล แล้วแต่ช่วงอีกนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราบอกราคาช่วงนี้นะ ก็ประมาณโลหกสิบใช่ไหม หกสิบสิบโลก็ประมาณหกร้อย เนี่ยเพื่อนๆได้ประมาณหกร้อยแล้วอาจจะไปได้เหลือในในของมือสองบ้างนิดหน่อย เนี่ยค่ะรถเครื่องคันหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ สรุปให้เพื่อนๆดู ก็ได้ประมาณหกเจ็ดร้อยเนาะอาจจะไม่ได้เหลือในล้อบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนโครงเหล็ก โครงเหล็กแล้วก็หม้อหม้อแบตแล้วก็สายไฟ แล้วก็อ่า พลาสติกกรอบ แล้วก็กำไรจากอ่าที่เราจะขายมือสองนี่ก็นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆนิดหน่อย ก็หักเป็นทุนไปนะคะ ส่วนกำไรจริง ๆ ที่เราได้ก็เนี่ยค่ะ ใน อ่าอลูมิเนียมนี่นะคะ ถ้า แกะได้แกะได้เกลี้ยงได้ดีก็เราก็จะได้กำไรในตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนที่เหล็กถูกนะคะ เพื่อนๆต้องซื้อให้ถูกกว่านี้นะคะ เนาะเพื่อนๆต้องซื้อให้ถูกกว่านี้ เพราะไม่งั้นจะไม่ได้กำไรนะคะ แต่ถ้าใครที่เอาอะไรได้คันไหน เราต้องมองนะคะ เราต้องมองดูด้วยว่าเฮ้ยคันนี้มีอะไรบ้างที่เราเอาได้เอาไปขายมือสองได้ไหมมือสองอาจจะได้ช้าหน่อยแต่ก็คือได้กำไรดีเหมือนล้อรถนี่อาลีเอาไปขายล้อนึงเท่าไหร่คะ ถ้าอาลีขายนี่ประมาณ ล้อนึง สองสามร้อยนะคะสองสามร้อยนะถ้าเอาไปขายเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบสามร้อยนะคะล้อนึงนะคะ แล้วก็มีโชคนะเพื่อนๆนะ เราต้องคำนวณตรงนี้นะตรงเนี้ยกับเหล็กอะ เป็นทุนเก้าร้อยที่เราซื้อมา ส่วนกำไรก็ได้จากนู้นนะคะอลูมิเนียมนะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสรุปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ ต้องแกะให้ละเอียดนะคะ ถึงจะได้กำไร บอกเพื่อนๆคร่าวๆนะคะใครชอบคลิปนี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอาลีสวัสดีค่ะ <laughs> อาลีรอสวัสดีนะคะ